กลับเข้ามาครับผมอยู่กับพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรนะครับเสแมวครับ
ครับ ใช่ครับ
เรื่องเขตแดนนั้นก็ร้อนฉ่าแล้ว
ครับ ใช่ครับ
แต่พอร้อนกว่านั้นอีกก็คือ
ครับ
จู่ๆเขาบอกเอ้ยเรามีการเซ็น MOU กับสหรัฐอเมริกานะเรื่องของแร่หายากหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
rare earth อะไรเนี่ย
ครับ
แล้วก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่ข้อตกลงความเข้าใจเพื่อร่วมมือกันด้านห่วงโซ่อุปทานเท่านั้นโอ้โห
ครับ
เฮ้ยหลากหลายคำนะนี่ตกลงยกให้เขาแล้วเหรอยกให้อเมริกาแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะมันบอกว่าเป็น MOU
ฮะ
บันทึกความร่วมมือ
ฮะ
ฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้เป็นสนธิสัญญาแต่ประการใด
ฮะ
แต่คล้ายๆมันเป็นสิ่งบอกเหตุมันเป็นเครื่องมือที่จริงๆเนี่ยคือทางสหรัฐเราต้องเข้าใจว่าปัญหาเรื่องแร่หายากเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ สหรัฐกับจีนเผชิญหน้ากันและอัดกันเลย
อืม
เรียกว่าอัดกันเลยนะครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยทางเทคโนโลยีอะไรก็ตามชุดความคิดการประดิษฐ์นักประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยนักสร้างสรรค์เนี่ยยังถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่จะประดิษฐ์สร้างสรรค์อย่างไรก็ตามเถอะคิดได้ แต่ถ้าไม่มีวัสดุต้นทาน
ฮะ
สารต้นทางก็คือไอ้แร่หายากเนี่ย
ฮะ อ่า
ไอ้ความคิดก็เป็นความฝันแต่ทางจีนเนี่ย
ครับ
สารตั้งต้นมีพร้อม
เขาเป็นที่หนึ่ง
และการคิดเนี่ยกำลังไล่จี้ตูดติดๆฉะนั้นสหรัฐกับจีนก็สหรัฐต้อง
ครับ
ยันกับจีนเรื่องนี้อัดกับจีนเรื่องนี้พออัดตรงนี้ปุ๊บก็ต้องหาพันธมิตรเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้ละ พันธมิตรโดยเฉพาะพันธมิตรถ้าเกิดประเภทว่าอยู่ครึ่งกลางหรือไปเทกับจีนนะต้องดึงมาอยู่ฝ่ายตัวเองและพันธมิตรนั้นเนี่ยยิ่งถ้ามีแร่หายากยิ่งดีของไทยเนี่ยไม่ได้มีมากหรอกแต่มันเขาเป็นพันธมิตรเพราะว่าเฮ้ยดึงมาอยู่กับ
อืม
สหรัฐซะแล้วพอดีไอ้พื้นที่ตรงนี้เราต้องยอมรับนะไอ้ภูมิภาคเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมียนมาเป็นลาวเป็นไทยมีแร่หายากแต่ตัวที่มีมากเราปฏิเสธไม่ได้มันก็คือเมียนมานะครับกับลาวซึ่งปัจจุบันเนี้ยไอ้สัมปทานเหล่านี้
ฮะ
มันก็เป็นของ จีนมีอิทธิพลอยู่แล้ว
อืม
ทางในเมียนมาก็เป็นเพียงกลุ่มว้านะครับแต่เป็นว้าที่เป็นเนี่ยก็ค้ายาเสพติดแต่ในขณะเดียวกันก็ดันเป็นพื้นที่ที่ดันมีแร่หายากเหล่านี้อีกฉะนั้นไอ้เรื่องแร่หายากตรงเนี้ยสหรัฐต้องดึงแนวร่วมดึงพันธมิตรมา
ครับ
ให้ห่างจากจีนแต่ขณะเดียวกันก็แสวงด้วยแต่ถ้าเรามาเทียบเนี่ยจากที่ไทยมีอยู่เนี่ย
อา ฮะ
มันถือว่าน้อยไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่ามันเป็นการมีที่เก็บเกี่ยวว่าใช้เป็นทางผ่านได้
อืม
เป็นทางผ่านหมายความว่ายังไงหมายความว่าเฮ้ย เอามาจากเมียนมาก็ได้
เออ
มาจากลาวก็ได้
ฮะๆครับ
แล้วมาที่ไทย แล้วไทยก็แปรรูปแล้วก็
อืม
กลับไปฉะนั้นตรงนี้ล่ะมันถึงเป็นปัญหามากเพราะว่าต้นทางของปัญหาเนี่ย มันคือจีนกับ สหรัฐซัดกันเรื่องแร่หายาก
ครับ
มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็น
อา
แต่ละคนก็เลยตกใจแต่ถ้าเราไปดูตัวเลขของไทยที่มันมีอยู่เนี่ยมันจิ๊บจิ๊บแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีพัฒนาการนะในแง่ไอ้ของไทยเนี่ยกำลังผลิตที่เอ๊ะมันส่งไปหลักพันแต่ล่าสุดไปเนี่ยหลักพันตันปีที่ผ่านมา67เนี่ยมันส่งไปหมื่นกว่าแต่หมื่นกว่าตรงเนี้ยเขาก็บอก
13,000
13,000 เอ๊ะเอ้ยก็ไทยมันมีอยู่น้อยมันไปผลิตได้เยอะ
นำเข้า
ก็ปรากฏว่านะไว้นำเข้าแล้วจริงเนี่ยบริษัทต้นทางที่มาแปลต่างๆเนี่ยมันก็เป็นบริษัทฝรั่ง
ฮะ
บริษัทแคนาดาแต่สุดท้ายเนี่ยเฮ้ยแปลงเสร็จก็
ครับ
กลับออกไป
คืออย่างนี้คน
มันเป็นเรื่องของทางยุทธศาสตร์เลยนะ
แต่คนเขาสงสัยอย่างนี้ว่า
ใช่ครับ
ทำไมรัฐบาลถึงไม่พูดก่อนทำไมต้องให้ทรัมป์เป็นคนพูด
ครับ ครับ
คนไทยไม่รู้เลยนะว่าเอ้ยเรามี
ครับ
MOU ตัวนี้
ครับ
นี่ไง
ครับ
ที่คนเขาสงสัย
ครับ
ปกปิดอะไร
คือไม่ต้องสงสัยอ่ะเพราะรัฐบาลก็คงรู้ก่อนประชาชนไม่นานหรอก รัฐบาลก็รู้ก่อนประชาชนไม่นานหรอก รู้ว่าเฮ้ยมันจะมีเรื่องมันจะมีประเด็นมานะเพราะระดับประธานาธิบดีสหรัฐมาเนี่ยมันต้องมีประเด็นแต่เขาไม่ได้บอกหรอก
อ่า อ่า อ่า
พอระหว่างทางที่บินมาจะใกล้ถึงอ่ะค่อยเอาร่างมาให้ดู
อ่า อีกข้อหนึ่ง
ครับ
ยิ่งเสแมวพูดอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้เราเห็นนะครับว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยซัดกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ หนักเลยล่ะ
แล้วเรื่องไอ้แร่หายากเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่
ครับ ครับ
ย้อนกลับไป
ครับ
เราลงนามข้อตกลงสันติภาพเมื่อตอนเบรกแรก
ใช่ครับ ครับ
ก็มีแค่โดนัลด์ทรัมป์กับอันวา
ใช่ครับ
พอมา rare earth
ครับ
ก็เรากับสหรัฐแล้วก็ชาติอาเซียน
ครับ ครับ
นี่เราเลือกข้างแล้วเราทิ้งจีนแล้วเหรอ
ก็นี่ไง เราไม่ได้เราถูกสภาพบังคับแวดล้อมทั้งเป็นเช่นนั้น
มัดมือชกไหม
ไม่ใช่เฉพาะไทยไปลงนามนะมาเลเซียก็ลงด้วย
ถูก
แต่สาระของมาเลเซียเนี่ยมัน soft กับไทยเพราะต้องยอมรับก็ต้องยังไงก็ต้องอ่อนกับไทยเพราะว่าของไทยเนี่ยเหมือนว่าในบันทึกจะบอกว่าเหมือนเป็นความเร่งด่วนอันดับหนึ่งนะ ถ้าจะเกิดมีการมาลงทุนหรือมีทำอะไรหรือค้นและหายากเจอเนี่ย
อืม
ไทยก็ต้องเหมือนสื่อสารสหรัฐก่อนนะเป็นประเทศอันดับแรกนะครับแต่ตรงเนี้ยถ้าเราดูจากไอ้ภูมิประเทศก็ต้องยอมรับไทยมีโอกาสที่จะมีมากกว่ามาเลเซียเพราะไทยติดกับเมียนมาไง
ฮะ ครับ
ติดกับลาวไงซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแร่หายากสูงอยู่แล้วฉะนั้นตรงเนี้ย
อืม ฮะ
มันก็เลยเป็นอะไรเขาเรียกว่ามันก็เลยเป็น ข้อที่ประชาชนถึงเฮ้ย
คืออเมริกาก็เล่นเกมว่าบีบเลยเฮ้ย
มันยังไงวะ นั่นแหละจริงๆนะคือเล่นเกมบีบเลยถูกต้อง
เองต้องลงเองไม่ลงเดี๋ยวข้าจะต้องลงโทษอะไรเอง
คือมันถูกบีบคอด้วยภาษีทรัมป์อยู่แล้วไง
ไอ้ 19% น่ะ
ถ้าเกิดไม่ลงเดี๋ยวเลยกลายเป็น40เลยป่ะ
ถ้าลงอาจจะเหลือแค่10หรือ0 มีข่าวออกมาว่า 0แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรทำนองนั้นไง อะไรเนี่ยหรืออยู่เท่าเดิม หรืออยู่เท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่ถูก
เอาแล้วอย่างนี้จีนเขาไม่นั่งเป็นมังกรหนวดกระดิกอยู่เหรอ จีนเขาไม่นั่งดูเหรอว่าเฮ้ยตกลงพวกเองจะเอายังไงวะไทย มาเลเขมร
อันเนี้ยหงุดหงิดแน่แต่ว่าเขาก็ต้องค่อยๆดำเนินการเพราะตอนเนี้ยเขาถูกโจมตีในแง่เรื่องกรณีสแกมเมอร์ไง
จีนเทา
ในเรื่องสแกมเมอร์จีนเทาเนี่ยฝ่ายจีนก็พยายามจะสื่อสารมาตลอดว่าไอ้พวกนี้เป็นจีนเลวเป็นจีนเทาถูกกวาดล้างในประเทศแล้วออกมานอกประเทศมาสร้างความทุกข์ยาก
ฮะ
ไอ้ลำเค็ญให้แก่ประเทศอื่นแล้วก็ไปเปลี่ยนสัญชาติไม่ใช่จีนแล้วนะออกมาแล้วไปเปลี่ยนสัญชาติแล้วเช่นไปเป็นกัมพูชาและอื่นๆ
ฮะฮะ
นะครับแต่ทางฝ่ายสหรัฐก็พยายามสื่อสารว่าเฮ้ย หรือโลกทางตะวันตกเฮ้ยจีนเล่นสองหน้าหรือเปล่า คือหมายความว่าใช้ไอ้พวกเนี้ย ออกมา ทำลายล้างข้างนอก
อ๋อ
แล้วก็หารายได้เอ๊ะมันวนกลับ
เหมือนรู้เห็นเป็นใจ
มองว่าสมคบคิดหรือเปล่าจีนก็ต้องพยายามสื่อสารว่าไม่ได้สมคบคิดแต่ทางฝ่ายนี้ก็พยายามบอกว่าสมคบคิด
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเอาจริงๆนะ
ครับ
ย้อนกลับไปเกาหลีเนี่ยเกาหลีใต้เนี่ยที่คนมาเสียชีวิตในเขมรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าจริงๆเขาอาจจะรู้อยู่นานแล้วนะแต่จังหวะว่าอเมริกาสั่งว่าเฮ้ยจะจี้จุดจีนให้ขยับไม่ได้เรื่องสแกมเมอร์เอาซะเลยตอนนี้
ครับ ใช่
ใช่ไหม
ถูกเพราะว่าคนเขียนบทเนี่ยเราอนุมานได้เลย ว่าต้องเป็นพี่ใหญ่
อ่า
รับลูกกันหมดพอสหรัฐปั้งอังกฤษปั้งรัสเซียไอ้เกาหลีใต้ปั้งเวียดนามเริ่มเปิด
ฮะ อ่า
ทะลวงขึ้นแล้วอย่างเงี้ยแล้วจริงๆอ้าวเฮ้ยพอฝั่งเมียนมาก็มีปฏิบัติการ
ครับ
ในไอ้ KK Park ขึ้นมาคนก็สงสัยว่าเอ๊ะไอ้การปฏิบัติการของฝ่ายเมียนมาเนี่ยปฏิบัติการเองหรือมีพี่ใหญ่จีนอยู่ข้างหลังหรือไม่ก็ยัง ก็แบบยังงงๆอยู่เอ๊ะหรือว่าเมียนมาต้องมาแสดงออกแบบเนี้ยเพื่อเอาใจพี่ใหญ่สหรัฐอีก
อืม อืม
เพราะกลัวถูกมาเล่นงานแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติการเนี่ยไอ้เรื่องสแกมเมอร์ที่เมียนมามันเป็นความยากลำบากแล้วนะเพราะว่าดาวเทียมเนี่ยมันต้องไปใช้อินเทอร์เน็ต
ฮะ
ของ Starlink ดาวเทียมไงถึงถ้าสหรัฐจัดการปั้งมันก็ไปต่อไม่ได้ตอนนี้มันถึงมีกระแสข่าวไงไอ้พวกกองทัพมด
ครับ อืม
ที่ปฏิบัติการในเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเฮ้ยมันไหลมาทางไทยบางคนจริงๆเนี่ยมันจะไหลไปที่ ไอ้ของลาว
เมื่อวานแขกรับเชิญผมคุณไทยกรบอกว่าไปนี่แล้ว
ใช่ มันจะไปที่ลาว
คิงโรมัน
คิงโรมันถูกต้อง
แต่คิงโรมันจีนเคยถล่มยับไปทีนึงแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ถูกต้อง คือณตรงเนี้ยเราก็คือจีนเนี่ยเขาพยายามชี้ให้เห็น นะครับแต่แก๊ง 14K ใหญ่มันอยู่ที่นั่นนะจีนเขาก็พยายามชี้เห็นว่าเฮ้ยเขาจัดการไอ้พวกนี้เขาไม่เอามันจริงไหม
อ๋อ ฮะ
แต่ว่าเขาก็ถูกปฏิบัติการข่าวสารว่าเฮ้ยเอ็งตีสองหน้าหรือเปล่า
เออ
สมคบคิดเปล่ามันก็วนอยู่อย่างเงี้ย
เออคือผมพูดตรง
แต่ไอ้พวกเนี้ยคนเริ่มคิดมากไงเฮ้ยแต่ถ้ามันจะไปตรงนี้มันไปทางตรงได้ไหมหรือมันผ่านไทยแม้แต่กัมพูชาเฮ้ยมันหลบมาผ่านไทยแล้วไปหรือบางทีจะจากกัมพูชาแล้วไปตรงเลยเฮ้ยแต่จากเมียนมามันมาผ่านไทยก่อนแล้วไป
ฮะ
ไอ้ไทยก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้ที่อันตรายไง ว่าจะกลายเข้าเป็นประเทศที่เข้าไปสนับสนุน
เออ
กับไอ้กลุ่มกระบวนการสแกมเมอร์ใช่ไหมเพราะ
ครับ
เมียนมาเสร็จไปแล้วลาวเสร็จไปแล้วกัมพูชาเสร็จไปแล้วพี่ไทยเขาบอกเฮ้ยมันจ่ออยู่เขาบอกมันไม่ใช่จ่อแล้วที่จริงเนี่ยไอ้ไทยนี่แหละเป็นตัวทางผ่าน
อืม
คนจะเล่นอะไรก็มาลงที่ไทยก่อนแล้วก็กระจายไปที่ประเทศเหล่านี้
ทำไปทำมาเดี๋ยวจะเอาไทยนี่แหละเป็นฐานใหญ่เลย
ถูกต้องไทยเนี่ยมันก็เลยถูกภาพเป็นจุดอ่อน
อืม
ใช่ไหมเพราะจุดอ่อนตรงเนี้ยมันก็ไปเข้าทางของมหาอำนาจทั้งสองปีก
ครับ
ที่จะทำให้เราเป็นบวกเป็นลบได้ใช่ครับ
คือสรุปแบบพูดง่ายๆนะครับณขณะนี้ในสายตาของเสแมวนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขตแดนไม่ว่าจะเป็นเรื่องแร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเป็นส่วนประกอบทั้งนั้น
ครับ ครับ จ้า
ส่วนที่อยากจะได้คืออยากจะได้เป็นฐานที่ตั้งของตัวเองทั้งนั้นน่ะ
ครับ ใช่
อเมริกาก็อยากได้พม่าอยากได้ไทยอยากได้เขมร
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากได้ลาว
ใช่
จีนเองก็บอกไม่ได้เว้ยกูลงทุนไว้เยอะแล้ว
ใช่ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกไงที่พี่บอก
อ่า
และเจ้าของตำนานยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกก็คือประธานาธิบดีทรัมป์ตั้งแต่สมัยแรก
ฮะ
ออกแบบไว้แล้วเฮ้ยแปซิฟิกมาเว้ยมาตรงนี้เว้ยผ่านมะละกาไปมหาสมุทรอินเดียกว้างใหญ่สองปีกเลยซ้ายขวาประเทศไทยกูครองหมด
ครับ ครับ
ทางทะเลและครองตรงแปซิฟิกเนี่ยโดยเฉพาะตรงไอ้กัมพูชาเนี่ย
อืม ครับ
ตัวดีเลยเพราะไปใกล้ทะเลจีนใต้ทะเลจีนใต้ก็แน่นอนจีนก็มีปัญหากับไต้หวันอยู่
ฮะ
แต่ฝ่ายสหรัฐหนุนไต้หวันจริงไหมก็มีเกาหลีใต้ไปหนุนมีญี่ปุ่นไปหนุน
อืม อ่า ฮะ
มีฟิลิปปินส์ไปหนุน
ครับ
มีอินโดเริ่มโผล่มามีออสเตรเลียเห็นไหมกับออสเตรเลียเนี่ยสหรัฐก็ก่อนหน้าเราเนี่ยนะเพิ่งไปเซ็นเรื่องแร่หายากนะ
อ่า ครับ
แล้วตรงเนี้ยออสเตรเลียเนี่ยถือว่าเป็นอะไรเรียกว่า เป็นประเทศที่มีสำรองเนี่ยระดับต้นๆเลยนะระดับ 3-4 เลยนะสำรองไอ้
ครับ
แร่หายากเนี่ย
เป็นที่สี่ของโลก
ฉะนั้น ไม่ธรรมดาเลยฉะนั้นตรงเนี้ยและกำลังผลิตเอ้ยถึงแม้บอกว่ากำลังผลิตเนี่ยพอๆกับเราปีที่ผ่านมาแต่จริงๆเนี่ยสำรองเขามีเยอะ
ครับ
เห็นไหมแต่แสดงว่าสหรัฐเนี่ยไปหาพันธมิตรเหล่านี้หมดจีนก็ต้องกังวลดิไอ้แปซิฟิกเนี่ยเพราะว่าเฮ้ย มาลงทุนไอ้ท่าเรือเรียมกัมพูชาไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่อ้าววันดีคืนดีสหรัฐมาฝึกร่วมได้อ้าวเห็นท่าเรือหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้จะมายึดปีกนี้สหรัฐก็ต้องขึงไอ้แนวร่วมพวกนี้ก็ต้องขึงพี่ไทยไงเข้าไปอยู่ในปีกสหรัฐด้วยให้ได้ด้วย
อืม เอาจริงๆถ้าอย่างนี้นะณขณะนี้ดูเหมือนว่าสหรัฐฝั่งตะวันออกเนี่ย
ครับ ครับ
ปิดเกือบหมดแล้วนะ
ใช่ใช่
ญี่ปุ่นเกาหลี
ใช่
ฟิลิปปินส์ไต้หวัน
ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน
อ้อมมาสิงคโปร์
อ้อมมาเลยถูกต้อง
ยังขาด อินโดมาเลอินโดด้วยถูกไหม
ใช่ ถูก
แต่ฝั่งนู้นคือพม่า
ใช่
ยังกักอยู่
กักนี่ก็ยังเหนื่อยนะเพราะว่าจีนเนี่ยไปผ่านเมียนมาออกมาจริงไหมเพื่อมาออกเบงกอลได้ดับหนึ่งแต่สหรัฐเนี่ยเขาถือว่าเขามีดิเอโกกาเซียเนี่ยไอ้ฐานปฏิบัติการเขาที่
ฮะ อ่าอ่า อ่า ครับ
ครอบคลุมทางมหาสมุทรอินเดียไว้อยู่แล้ว
แต่ไข่แดงตรงนี้คือ
ครับ
ไทยเขมรลาวเนี่ย
ใช่
เราพูดตรงๆก็คือยังอิงจีนอยู่หน่อย
ครับ ถูกเพราะถูกจีนไปครอบทางเศรษฐกิจหมดแล้วไง
คือทั้งลาวทั้งเขมรเนี่ย
เว้นไทย ถูกต้อง
รวมไทยด้วยโอ้มิน่าล่ะ
ไทยบางๆแต่จริงๆเนี่ยเมียนมาแล้วก็เพราะตรงเนี้ย เมียนมาเนี่ยเขาก็ต้องเล่นให้ดีนะเพราะว่าเขาเผชิญกับชนกลุ่มน้อยอยู่เขาก็มีความรู้สึกลึกๆอะว่าชนกลุ่มน้อยเนี่ยมันน่าจะถูกหนุนโดยฝ่ายตะวันตกจริงไหมที่เผชิญเขาอยู่
ฮะ โอ้ก็เอาฝรั่งไป
แต่เขาจะรับกับจีนเต็มๆเขาก็ เขาก็ลำบากเพราะว่าไอ้การลงทุนหลักที่ผ่านมาของตลาดฝ่ายที่เมียนมาเนี่ยมันเป็นญี่ปุ่นไงเป็นอังกฤษไงเป็นสายตะวันตก
อืม
จีนเพิ่งมาทีหลังใช่ไหมครับแล้วจีนมาในภาพจริงๆเนี่ยมันก็มัว
อืมอืมอืม อืม
ก็เหมือนเรื่องแร่หายากกันแล้วทางประเทศเหล่านี้ก็อาจจะหงุดหงิดเพราะว่าพอมาทำเรื่องแร่หายากจริงไอ้การทำเหมืองแบบเนี้ยมันยังไม่เป็นแบบไฮเทคไงมันแบบเปิดแล้วตรงนี้มันทำให้เกิดมลพิษ
เอ๊ะ
มันเกิดกัมมันตภาพรังสีนะ
แม่สายเราใช่ไหมที
ใช่ถูกต้องไง่แม่สาย
น้ำท่วมแล้วเขาบอกว่ามีน้ำมลพิษมาใช่ไหม
<laughs> แม่กกนั่นแหละ นั่นแหละเพราะมันมาจากทางนั้นเพราะมันใช้ระบบเก่าที่ฉีดมันไม่เหมือนกับไอ้ระบบทางยุโรปที่เขาหมายความว่าเขาแบบระบบปิด
อ๋อ อ่า
ฉะนั้นจะจัดการยังไงปั๊บมันก็ปิดเบ็ดเสร็จอยู่นั้นไม่เกิดพิษรั่วไหลจนได้เป็นแร่ออกมาตอนนี้ไอ้แร่หายากปัญหามันอยู่ว่ามันไม่เป็นรวมกระจุกไงมันกระจายกระจายกระจายฉะนั้นพอจะทำต้องระเบิดหน้าดินไอ้
ครับ อ่า อ่า
หินปั๊บเอาน้ำฉีดอะไรปั๊บเนี่ยไอ้ตรงน้ำฉีดเนี่ยแหละเพราะว่าไอ้แร่เหล่านี้มันมีกัมมันตภาพรังสีไง
ครับ เออเขาบอกมันมีกัมมันตรังสีนะปนเปื้อนออกมาด้วย
นั่นล่ะถูกต้องนั่นล่ะ
โอ้โหงานใหญ่อะ
มันก็เลยเป็นเจอไอ้สารหนูเขาเรียกเหมือนสารหนูอะสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยเจือสมลงมาตรงเนี้ยมันเลยอาการหนักเลยลุ่มน้ำกกสายลวกโขงปั๊บเนี่ยว่ากันไปเต็มที่
ฮะ อ่า ฮะอ้าว
ตอนนี้ยังเป็นปัญหาอยู่เลย
ถ้าอย่างเงี้ยอเมริกากับจีนเอาพูดตรงๆนะคุณก็ไม่ได้สนใจความวิบัติอับจนของชาติแถวนี้หรอกคุณจะเอาแต่ของคุณทั้งนั้นแหละใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าเขาจะเอาตรงเนี้ย คือสกัดจากคุณมาเสร็จคือคุณเจอมลพิษแต่พอมันเสร็จแล้วเนี่ยส่งมาผมเนี่ยผมไม่เจอ
เองต้องส่งให้เราด้วยนะตาม MOU นะ
ใช่ถูกต้อง ผมมาสกัดเสร็จเรียบสกัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแปรรูปมาเสร็จเรียบร้อยแล้วปลอดภัยแล้วก็ถึงจะรับมาก็พูดง่ายๆเป็นห่วงโซ่การผลิตนะ
เริ่มมีเสียงถ้าอย่างนั้นน่ะเริ่มมีเสียงบอกว่าเฮ้ยรัฐเอาล่ะเซ็นก็เซ็นไป
ครับ ครับ
แต่ช่วยเปิดเผยหน่อยได้ไหมว่า MOU Rare Earth อ่ะเนื้อหาใจความว่าอะไรมากกว่าที่รัฐมนตรีคลังแถลง
ครับ ครับ ครับ
ควรจะเปิดไหมโลกยุคนี้แล้วเปิดมาเลย
จริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องเปิดเลยเพราะมันเป็นแค่บันทึกความร่วมมืออะยังไงสุดท้ายมันวิกฤตจริงๆก็มันก็เลิกได้แล้วก็เลิกฝ่ายเดียวได้
ไม่งั้นเดี๋ยวจะซ้ำรอย 4344อีกอ่ะ
มันยังเลิกฝ่ายเดียวอะไรได้
ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อมันเซ็นไปแล้วก็เปิดเผยได้เลยไม่ได้เป็นปัญหาแต่เข้าใจและไอ้การเซ็นน่ะถามว่าเฮ้ยทำไมรัฐบาลไม่บอกก่อนพี่ยังเชื่อรัฐบาลก็บอกผมก็รู้ก่อนประชาชนไม่นานหรอก <laughs> บอกไม่ทัน
โดนมัดมือชก
สภาพมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วมาแล้วสไตล์ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย มาตรการเชิงรุกอยู่แล้ว แล้วก็มีมาตรการแบบเหมือนขู่นิดๆได้เพราะตรงเนี้ยเราก็ต้องอยู่ใต้อานัตอยู่จะทำไงได้อะ
เสียหนูหือไม่ได้เลยเหรอ
เอามาถือไปได้ยังไงถือได้ยังไงเดี๋ยวเป็นไอ้ภาษีทำเป็น40 50 ทันที
ประเทศก็เล็กกว่าเขา
แล้วคนเนี้ยเราอย่าลืมเป็นนักดีลแล้วก็สามารถที่จะพลิกแพลงได้ทันทีขึ้นได้ทันที
หมายถึงทรัมป์ใช่ไหม
เห็นไหม ถูกต้องเห็นไหมกับจีนบางทีอ้าวเหมือนลงตัวพอไม่ลงตัวปั๊บเฮ้ยขึ้นภาษี100เลย เห็นไหม
ก็เนี่ยวันนี้คน
พอลงตัวใหม่อ้าวหยุดเว้น90วันแล้วค่อยมาว่ากันใหม่เห็นไหม
คือเขาเหมือนเป็นคนน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ
แล้วพอดีเนี่ยเขามีอำนาจเบ็ดเสร็จด้วยไง ในการปกครองระบอบเขาอะ
ครับ
ไอ้คำสั่งฝ่ายบริหารมันเบ็ดเสร็จไง
ฮะ
ประธานาธิบดีเบ็ดเสร็จฉะนั้นมันตกลงใจได้หยุดได้เปิดเกมได้ใช่ครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นนะถามเสแมวในฐานะอดีตเลขาสมช
ครับ ครับ
นี่น่าจะเป็นคำถามที่ตรงที่สุดว่า
ครับ
สรุปการประชุมที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วนายกรัฐมนตรีไทยเดินทางไปแล้วจะถูกไฟบังคับจะถูกอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
การลงนามในทุกเอกสารเลย
ครับ
ถือว่าได้หรือเสียถ้าถามเสแมว
อันเนี้ยพี่ยังยืนยันว่าได้
ได้
เพราะว่าไอ้ JBC ที่ผ่านมา
ฟังให้ดีนะ
GBC ที่ผ่านมาเราก็ลงนามกันแล้วจริงไหมแต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีมนต์ขลังเหรอเพราะไอ้การลงนามในเรื่องข้อตกลงเนี่ย ไอ้ JBC เรื่องเขตแดนก็ตาม GBC คณะกรรมการ ไทยร่วมเนี่ยนะกับกัมพูชามันไม่เคยเกิดผลสำลิดเพราะไอ้ฝ่ายกัมพูชามันไม่ปฏิบัติตามคราวนี้เฮ้ยสาระมันดีทั้ง JBC ทั้ง GBC แต่ห่วงว่าเอ๊ะแล้วมันจะเป็นรูปธรรมอีกไหม แต่พอมันมาเกิดไอ้ไกด์ไลน์ตัวนี้ไงเรื่องประกาศความสัมพันธ์เนี่ยเพราะตัวที่เป็นสักขีพยานน่ะมันระดับประธานาธิบดีสหรัฐ
คือทุกทีอ่ะ ที่คุณผู้ชมบอกว่าไปลงกับมันทำไมมันหน้าด้านมันไม่ทำคือมันแค่ไทยกับเขมรแต่รอบนี้เสแมวมองว่ามันมี
ใช่ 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 มันมีข้างบนมาครอบ
มันใหญ่ที่สุดในโลกแล้วโดนัลด์ทรัมป์อ่ะ
มันมีทิศทางมาครอบ เพราะว่า ถ้ากัมพูชาไม่ทำตามเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเราก็ไปฟ้องพี่ใหญ่เฮ้ยไอ้นี่ไม่ทำ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวมีโอกาสแล้วเขาซัดมาเอง
พอพี่ใหญ่บอกอ๋อมันไม่ทำเหรออย่างนั้นฉันไม่สนแล้วเราตบเด็กเลยตบเกียนเลย
ใช่ ไม่สนหรือว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวภาษีทำล่อไอ้กัมพูชาซะเลย 50%
ฮะ นะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวของการไปลงนามในการประชุมนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าไอ้ที่มันยกล่องจริงๆที่มันเดือดจริงๆมันอยู่ในประเทศไทยนี่แหละตกลง7คนนั้นอ่ะ
ครับ
ยังคาใจอยู่นะถึงแม้จะแพรมๆออกมาแล้วก็เหอะชอช้างก็มี
ครับ ครับ
ตัวอื่นก็มีพูดไม่ได้
ครับ พูดไม่ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโปรโมชั่นอยู่ดีกินดีแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ